สำหรับคลิปนี้จะอยู่กับหมวกกันน็อก เอ็ม ที Helmet นะครับ ตัวนี้จะมาในรุ่นของ Street Fighter SV ตัวนี้กราฟิกจะเป็นลาย Twin เอ ซิก Matte Green ใช่ปะ Green น่าจะ Green สำหรับสเปคหมวกตัวนี้นะครับผมจะเป็นหมวกสาย street นะครับผมจะเป็นทรง street ก็คือ ตรงนี้จะมีแว่นนะครับ ไม่มี shield นะ รุ่นนี้จะไม่มี shield จะใช้เป็นส่วนของแว่นกันแดดที่ให้มาตรงนี้นะครับผมไม่มีกลไกอะไรนะ คือใช้นิ้ว ดีดขึ้นเลื่อนลง นี่แบบนี้นะ แล้วก็สำหรับที่ว่ามันเป็นทรง street ก็คือว่าตรงในส่วนของคาง ในส่วนที่หุ้มคางตัวเนี้ยมันสามารถถอดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวค่อยถอดให้ดูเนาะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของด้านบนก่อนด้านบน ลักษณะจะเป็นโปร่งๆแบบนี้เลยนะครับ ผมจะมีแก๊ปจะถูกยึดด้วยกระดุมสามจุด ด้านซ้าย ด้านขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ ซึ่งก็ถอดออกมาได้ถ้าเราไม่อยากติดแก๊ปเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องลมตะแกรงลม นี่เห็นไหมมาให้สองจุด ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงลมตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้มาตรฐานจะเป็นมอกนะครับ มาตรฐาน อี ซี อี ตรงนี้น้ำหนักที่เคลมมาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นตะแกรงลม ตะแกรงลมเห็นไหม จะดูโปร่งๆนิดนึงสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันสามารถถอดคางออกมาได้เนาะ ตรงคางก็คือเราใช้นิ้วกดลงไป เห็นไหม ตัวคางก็จะดีดออกมา อืมในส่วนของการ safety ส่วนคางตัวนี้ก็อย่าคาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่บางเนาะ ก็คือมันไม่ได้ช่วยซับแรงกระแทกในส่วนของคางมากเท่าไหร่เอาละต่อไปให้มาดูใต้หมวกกันนะครับ ตรงนี้สายรัดคางที่ให้มาจะเป็นแบบกิ๊ฟล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนวมสามารถถอดซักได้สามชิ้น แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธ นี่จะเป็นร่องตื้นๆนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับจะเป็นร่องตื้นๆ กระดุมยึดนวมก็ไม่มีอะไรมากเป็นเป็กสีแดงๆนี้นะครับ ทั้งหมดเลย แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็ตรงกลาง แล้วก็นี่ตัวนวมนวมด้านใน นี่คือนวมด้านในมัน นี่นะจะเป็นฟองน้ำรอบเลยนะครับผมจะเป็นฟองน้ำรอบศีรษะเลย จะมีความนิ่ม เห็นไหม แล้ว ก็ อันนี้ที่ให้มาในกล่องนะครับผมที่ให้มากับหมวกมันก็จะมีเมาส์สำหรับยึด GoPro นะครับผมหรือว่ายึดกล้อง Action Cam แล้วก็ที่เป็นแผ่นๆไม่น่าจะเห็นอ่านี่นี่ ก็เอาไว้ติดด้านบนถ้าสมมติไม่อยากให้มันเป็นรูโป่งๆแล้วก็เอามาปิดทับลงไปได้ นี่ นี่ ก็รุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ